วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund แน่นอน 100% และเปิดบริการมานานแล้วกว่า 10 ปี โคตรคุ้มต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม และไม่ได้มีแค่เกม eFootball อย่างเดียว ยังมีเกม Free Fire FIFA RoV Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักได้ที่แฟนเพจ inblackm เติมเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจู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  สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เจอผมอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมา มีคอนเทนต์ใหม่อีกแล้ว คือผมจะมาบอกข้อดีและข้อเสียของแผนที่ผมเลือกมาทำในคลิปนะฮะแต่วันนี้คลิปนี้ก็คือแผนนี้นะผม 4123 นะครับ เป็นแผนหลักของผมแบบโหยาวนานมากฮะณตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ แต่แบบผมแบบปรับไปเล่นแผนอื่นมากนะผมซะส่วนใหญ่นะครับณตอนนี้นะ แต่แผนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับผมก็ยัง ถือว่าโคตรชอบครับแผนนี้ชอบมากๆฮะ ผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียและบอก เรื่องการใช้นักเตะนะครับ ควรเหมาะสมกับอะไรเรื่องสไตล์ควรเหมาะสมกับอะไรนะครับ กับแผนนี้นะฮะ แต่แบบไม่ได้เข้าไปเล่นในเกมจริงๆนะครับในคลิปนี้นะครับผม แต่ถ้าแบบคอนเทนต์แบบนี้แบบ ผลตอบรับดีนะฮะก็จะยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ ขอปรับเสียงด้วยทุกคนไป <coughs> มาครับ <coughs> อย่างแรกนะฮะคือแผนนี้ 4123 หลัง 4 กลางรับ 1 กลางรุก 2 หน้า 3 นะครับผม มาพูดถึงกองหลังกันเลยฮะ กองหลังแผนนี้ครับผมเป็น 4 ตัวนะครับ ก็จะเป็นปกติของแบบเหมือนกับแผนอื่นๆนะครับ แต่ผมแบบเล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่ามันยืนตำแหน่งดีกว่าทุกคน อย่างหนึ่งอยู่ที่ตำแหน่ง เอ้ยไม่ใช่ อยู่ที่สไตล์ของนักเตะนะครับว่านักเตะเล่นสไตล์อะไรนะครับผม อย่าง วารานบิวอัพนะครับ อย่างลูดิเกอร์เดทอยเยอร์นะฮะก็จะเป็นแบบสายชนหน่อยนะครับผม แล้วขวาซ้ายนะครับ เราใช้เป็นรับจ่าๆหรือว่ารุกโหดๆก็ได้นะครับรุกโหดๆแล้วก็เป็นแบบdefensive ไม่ใช่ offensive นะครับ offensive ดู fullback นะฮะ แต่ถ้ารับแบบจ๋าๆหน่อยก็จะเป็น defensive fullback นะครับ อย่างเช่นพวกปาวานะครับผม เป็นต้นนะฮะ วาบิสก้านะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> นี่ฮะ กลางรับนะครับ ผมแนะนำนะฮะ พูดเลยดีกว่าว่าสมควรใช้กลางรับจ๋าๆนะครับผม ไม่สมควรใช้ที่เป็นกลางรับที่แบบแบบเติมเกมดีๆนะฮะ อย่างเช่นแบบ คิมิดแบบเนี้ยผมว่าไม่สมควร หรือว่าอาจจะเป็น พวก อะไรวะ นั่นแหละ ตัวที่แบบเติมเกมดีๆนะฮะ ผมว่าไม่สมควรนะครับ หรือว่าตัวที่บางๆนะครับ เอต้าชาวีนะผมว่าไม่สมควรนะฮะ ควรเป็นตัวพวกตัวแบบใหญ่ๆ แข็งๆหน่อยครับผม อย่างเช่น นี่ฮะตัวนี้ หรือว่าวีเอร่า แล้วก็ อะไรวะคาเซมิโร่ดิแคนไลท์ แล้วก็เป็นโรดี้นะฮะเป็นต้นนี้ครับผม แล้วก็เป็นพวกอันนี้นะครับ อย่าพูดมาถึงกองกลางตัวรุกของเรานะครับ ผมชอบแผ่นนี้คือกองกลางตัวรุกก็แหละ เพราะว่ามันมี2ตัวแล้วแบบยืนอย่างนี้เราสามารถปั่นได้นะครับผม ปั่นดีนะฮะเราเลือกตัวปั่นดีๆมานะครับ แล้วก็มาปั่นหน้ากรอบเอานะฮะโคตรแจ๋วนะครับ ทำเกมได้ด้วยนะครับ ผมเลือกแมสซี่กับเนย์มาร์มายืนเลยนะ ปั่นโค้งๆครับผม ถ้าใครอยากให้ผมลองเล่นแผ่นนี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูด้วยนะครับ ก็คืออยากจะเป็นคอนเทนต์ต่อไปเลยนะฮะ เนี่ยผมเลือกแบบพวกแมสซี่เนย์มาร์นะครับ ยิงหลอดมุ่งไกลๆก็ได้ทุกคน เลือกเป็นแบบเป็นโนกูมายืนมายิงก็ได้นะฮะ สบายครับผม พวกแบบพอนซาโคเบคแฮมนะครับ มายิงไกลๆก็สบายนะครับ อย่างเช่นเจอหลาดอะไรแบบเนี้ย หรือว่าสไนเปอร์นะครับผม เฮ้ย สไนเดอร์เนี่ยฮะ โอ้ยิงมันทุกคน แผนเนี่ยชอบมากครับผม แล้วก็ <coughs> นี่ครับ ซ้ายขวาแล้วนะครับ ผมแนะนำ เป็นสายเปิดโหม่งดีกว่าฮะ เพราะว่าแผ่นนี้สายเปิดโหม่งมันมาเนี่ยครับผม หรือว่าใครอยากเป็นสายจี๊ดจ๊าดเร็วๆก็แล้วแต่นี่ครับ เปิดโหม่งขวาเป็นอย่างเช่นนะครับ โนกู เคซ่า เบคแฮม อะไรต่างๆเป็นต้นนะฮะ ซ้ายก็เป็นพวกคอสติด เปดี้ผมก็ได้นะ แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับ ถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะฮะ ผมจะได้มีความรู้เพิ่มนะครับ ตัวเปิดโหม่งดีๆนะ แต่ถ้าอยากใช้ตัวไวๆก็อย่างเช่น เอ็มบัปเป้ ซอน เลอา เคซ่าเข้าไหวนะ แล้วก็อีกหลายๆตัวทุกคน จิตๆจาดๆมีเยอะแยะหมดนะฮะ แต่ผมแบบนึกขึ้นได้ตอนนี้นะ เท่านี้นะฮะ เพราะว่าสมองตันนะ หน้า <coughs> กองหน้าบอกเลยว่าพีคสุดละ เป็นตัวที่บอกผมว่า มันสำคัญสุดทุกคนกองหน้า เพราะว่ากองหน้าเราสมควรใช้ ตัวที่ครบเครื่องครับผม ทุกอย่างฮะ เพชรฆาตอะ เพราะแผนนี้มีกองหน้าแค่ตัวเดียว ผมใช้เป็นเลวานครับ เพราะอะไร เลวาน แข็ง เร็ว ครองบอลดี ยิงไกลโหด ยิงธรรมดาโหด โหม่งดี ยิงได้ทุกท่า ยิงท่ายากได้ฮะ ไม่ว่าบอลจะมายังไงยิงได้หมดครับ เลวาน วิ่งหาช่องก็ดีฮะ ผมบอกเลยว่ามันครบเครื่องมากทุกคน ถ้าแบบพวกตัวพวกนี้นะผมจะใช้เป็นฮาแลนด์ เลวาน โอซิมเฮน อีซัก อีซักเริ่มมาแล้ว แล้วก็ <coughs> ปาเป้ โรนโด เป็นต้นนะครับ อีกหลายๆตัวก็มีนะครับ แต่แบบผมไม่ค่อยได้จับนะฮะ จับเป็นพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ใช้เป็นเปดี้ โนกูนะครับ มีความเร็วผมคอยเปิดโหม่งเข้ามานะครับ มี skill pinpoint crossing นะครับผม เปิดโหม่งโค้งๆเข้าหัวเลวานนะฮะ หรือว่าเข้าขาเลวานยิงท่ายากก็แล้วแต่นะครับผม และข้อเสียของเรานะครับ ถ้ากองหน้าเราเนี่ยจะเล่นกับกองกลางรุก2ตัวเราตัวนี้ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าเขาแบบไม่พลิกออกข้างส่งให้ตัวข้างเรานะครับ เขาจะดับเบิลกับกองกลางตัวรุกของเราซะส่วนใหญ่นะครับผม และถ้ากลางรุกเราเป็นสไตล์แบบที่ไม่ค่อยเติมขึ้นมา สไตล์แบบอยู่ต่ำๆเนี่ย แย่ฮะเป็นข้อเสียเลยครับผมแต่ถ้าเป็นสไตล์แบบเติมขึ้นมาเล่นแบบกับเลวานะครับสไตล์สูงหน่อยก็จะดีฮะคอยเบิ้ลคอยยกหรือว่าคอยเบิ้ลปุ๊บชิ่งออกข้างได้นะครับผม สบายฮะหรือว่าเบิ้ลปุ๊บยิงหลอดม่วงเนี่ยก็แล้วแต่จะชอบกันนะครับผมนี่ฮะข้อเสียไม่ค่อยมีอะไรมากครับกับแผนนี้อีกอย่างหนึ่งคือมีกลางรับตัวเดียวครับผมแต่ถ้าเอาเป็นกลางรับจ๋าๆก็อยู่ครับผมสบายครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นลงเกมดิวิชั่นจริงๆนะคอมเมนต์มาบอกเลยนะฮะเดี๋ยวทำคลิปต่อให้เลยนะครับผมนี่ครับกับแผนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากผมเดี๋ยวลงใน TikTok ด้วยนะ ฝากติดตาม TikTok กันด้วยนะครับผมจะครบพันแล้วเดี๋ยวผมจะ stream ให้ทุกคนมาเล่นกับผมด้วยนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้จบลงแล้วครับผมหากคลิปนี้เป็นสาระนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งบอกก่อนว่าแผ่นนี้ผมเอามาจากนี่นะฮะกดเลือกได้เลยนะครับผม ปกติเลยนะ และอย่าลืมกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับจะ1,000 sub นะฮะอีกอย่างหนึ่ง YouTube ผมจะ10,000 sub นะครับฝากกระทืบหน่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมอยากผมทำแผนไหนบอกผมมาได้นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ